เพราะว่าต้นนี้บ่ได้บ่เป็นบ่เป็นต้นอีสานเป็นชื่อบ้านเป็นชื่อบ้าน
นี่ก็มาทางตะเวนตกค่ะ มาสองทางเลย หนูยังอย่าเย็นไปเลย เมื่อเช้านี้ท่านได้ยกไปประชุมกับท่านนายอำเภออยู่เทศบาลแต่เริ่มจากอาทิตย์ที่แล้วมาล้างขาเชื้อน้ำค่ะ
ซ้ายด้านขวา สนจิตสนใจนะครับ
ลมพัดฝนมา
ปัดคนมา ครับมาจากตรงหลวงพ่อบ้านนักบึง บ้านบ้านนั้น ปุ๊บปุ๊บ มาลงลงแห้งแล้ว แล้วไฟฉายก็มีแต่ไฟฉายน้อยๆเนี่ย
ดับมันขึ้นมาไฟ
แห้ง แต่ว่าพอออกมาเบิ่งปุ๊บมันบ่แม่นมันเป็น
เนี่ยหารถไหน
คุณย่านี่อายุเก้าสิบสามปีแล้ว
เข้าทางหลังมันยังถ่ายเห็นมุมเลย
ว่าแต่กล้ามาเอาจะมาไปต้องไปกันเลยหน้าบ้านใหม่เลย
เลี้ยงหนูขายนะครับ ไปอยู่กรุงเทพไปทำงานกรุงเทพมั้งหนิทางห้าง
เดี๋ยวอีกก็เดี๋ยวว่าเนี่ยตรงนี้เข้าเตียนของเงื่อนเขาอยู่ปอยู่นี่ เขาไม่อยู่จริง เออ เรามามีนี่ก็
อันนี้ปีหกหนึ่ง
เรียกเขาจะกลับได้นี่หลังเนี่ยเลยเห็นนะครับนี่ ยายลงห้อง
ตื่นอยู่
ตื่นตก
ฝนก็บ่แห้งมากแต่ว่าลมลมแห้งลมแห้งลมก็หมุนปั่นป่วนนี่แหละลมปั่นป่วน แต่ฝั่งหนึ่งก็ยินเสียง โครมเลยเสียงดัง ลมมาโอ้ช่วงนั้นประมาณห้าหกนาทีนี่แหละช่วงลมแรงๆหนักๆนะ
กี่โมงครับ
เกือบสิบนาทีสองทุ่มกว่า ไล่ประมาณสองทุ่มกว่า
เดี๋ยวนี้เศร้าตกใจไป
เออครับแต่ว่าคิดตอนหลังมึงมันก็โอ้โหเนาะ
เสียว
คิดว่าขับมันฝ่าลงมาในบนเรือพอมัน ช่วงมันโกงๆนี่ มันอาจจะกดลงตรงนี้เนาะ ตรงนี้พอดีนะ
เกิดพายุฤดูร้อนนะครับขึ้นในพื้นที่ของอำเภอกำมะลาไสยสามตำบล นะครับตำบลหนองแปนตำบลกำมะลาไสยแล้วก็ตำบลธัญญานะครับทำให้ บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายนะครับรวมทั้งสิ้นประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าหลังคาเรือนนะครับจำนวนหนึ่งร้อยสิบห้าหลังคาเรือนแต่ที่หนักที่สุดคือตำบลหนองแปน นะครับและที่นี่ก็คือบ้านโนนโพสีที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับหมู่ของโนนโพสีนี่จะได้รับความเสียหายเยอะที่สุด นะครับประมาณเก้าสิบสองหลังคาเรือนนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เมื่อตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับทางผมก็ได้สั่งการให้ทางผู้นำท้องที่แล้วก็ทางท่านนายกแล้วก็ทีมงานของเทศบาลตำบลหนองแปนลงพื้นที่สำรวจรายละเอียดความเสียหายเพื่อที่ให้ความช่วยเหลือนะครับตามระเบียบของทางราชการต่อไป ในส่วนที่หนึ่งร้อยสิบห้าหลังคาเรือนนี้ก็จะแบ่งความเสียหายออกเป็นเสียหายมากนะครับเสียหายเล็กน้อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสียหายเล็กน้อยนะครับเสียหายมากมากหรือเสียหายทั้งหลังนี้ก็จะประมาณประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าหลังคาเรือน นะครับในส่วนที่บ้านที่รับความเสียหายมากนะครับนอกจากที่ทางเทศบาลจะช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการแล้วเนี่ยทางอำเภอก็จะได้รายงานไปทางจังหวัดไปที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับในการที่จะช่วยเหลือบรรเทาทุกข์อีกทางหนึ่ง นะครับ